สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม 606 โรงเรียนเสียงสะท้อนกันแล้วนะคะ จาก part ที่แล้วเนี่ย เราได้หลักฐานแล้วนะว่า ทาง ชมรมคอมอะไปใช้ ห้องคอมจริงๆนะคะ คือหลักฐานนะมันบอกว่าไปใช้นะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเขาไปใช้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่สิ่งที่วิทย์เป็นคนทำขึ้นมา ให้เพื่อนตัวเองได้ไปเล่น แต่ว่า ใช้ชื่อชมรมคอมว่าเป็นคนเข้าใช้อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรายังไม่รู้ความจริง เราก็ต้องมาสืบกันต่อ ไปลุยกันเลยค่ะ ต่อกันในวันที่ 12 ไปโรงเรียนเลย นี่ใช่ไหม ทำงานกลุ่มศึกษานอกเวลาเรียน เดี๋ยว กิจกรรมชมรมคอมเนี่ย จะเป็นแค่ คนที่ชื่อพิชิตจิตมุ่งมั่นทางนั้นเลยนะคะ คนเดียวเลย ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคนคนนี้คือใครนะ ต้องไปหาดูอีกที ตรวจสอบ fake news วันนี้ก่อนเวลา 4 โมง เอาหลักฐานไปให้ชมรมคอมดู ชมรมคอมอยู่ที่โรงยิมเหรอ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ว่าที่อื่นไปไหนได้ไหม คุยกับคนที่ใช้คอมไม่ได้เหรอ เอาหลักฐานให้ชมรมคอมเลยแล้วกัน รีบรีบ เดี๋ยวไม่ทัน ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม เพราะเหมือนพลาดเลยตอนที่ไปคุยกับใครนะธันวาก่อน มาอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะ ว่าเธอมีอะไรที่ยืนยันได้ว่าชมรมคอมไปยึดห้องคอมของโรงเรียนใช้น่ะ นี่ไง อ่ะ นี่ล่ะ รายชื่อในใบผู้มีสิทธิ์ใช้ห้องคอม มีคนที่โดนเปลี่ยนชื่อออก แล้วแทนที่ด้วยชื่อคนจากชมรมคอมทั้งนั้น บ้าน่ะ เป็นไปได้ยังไง ไหนเอามาดูซิ ไม่รู้เรื่องแน่เลยคนเนี้ย คือไม่รู้เห็นด้วยอะ นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ยอมจำนนต่อหลักฐานอีกเหรอ โดนเปลี่ยนแน่ๆเลย ไม่ใช่ มันมีอะไรผิดปกติอยู่น่ะ คือในนี้เป็นชื่อพวกเราก็จริง แต่ว่าลายมือที่เขียนมันเป็นของวิทย์เราจำได้ นั่นไง หมายความว่ายังไงอะ หมายความว่าวิทย์เอาชื่อชมรมเราไปแอบอ้างใส่ในรายชื่อผู้จองใช้ห้องคอมน่ะสิ เพื่ออะไรกันอะ น่าจะเพื่อให้ตัวเองได้ใช้ห้องคอม หรือเอาห้องคอมไปให้ใครสักคนใช้น่ะสิ เราใช้ชื่อชมรมคอมแอบอ้างในการเปลี่ยนรายชื่อผู้ใช้ห้อง ชมรมคอมจะไปใช้ห้องคอมมันไม่น่าสงสัยอยู่แล้ว จริงเหรอเนี่ย ชมรมคอมเราก็ไม่ได้ไปจองห้องคอมของโรงเรียนจริงๆ พอเห็นแบบนี้ก็เลยตกใจว่ามีคนแอบอ้างชื่อเรา แสดงว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของวิทย์อย่างนั้นเหรอ ใช่ เพราะดูในใบรายชื่อที่เขียนใหม่นี่สิ เป็นลายมือวิทย์คนเดียวทั้งแผ่น จริงด้วยอะ เธอต้องไปประกาศเรื่องนี้ให้ทุกคนรู้นะ ไม่งั้นชมรมคอมเราจะโดนเข้าใจผิดแน่ๆ ได้ ฉันจะคุยเรื่องนี้กับเจนนี่ จัดไป บอกแล้ว ลืมสังเกตเลยอะว่ามันทุกชื่อทุกคนมันเป็นลายมือคนคนเดียว ใครเนี่ย นำหลักฐานไปให้พราวเหรอ เราไม่คุยกับเจนนี่เลยเหรอ ไม่ต้องหาแล้วนะแบบสอเนี่ย ให้พราวแล้วกัน พวกเธอสองคนมาอยู่นี่เองอะ เป็นไงมั่งนิวได้เรื่องไหม ได้ เท่าที่รู้คือธันวาได้ให้อำนาจในการดูแลห้องคอมกับวิทย์จริง แล้ววิทย์ก็ใช้อำนาจกีดกันคนอื่นไม่ให้ไปใช้ห้องด้วย นั่นไงล่ะ ฉันว่าแล้วไม่ผิดไปจากที่คิดเลย พวกนี้นี่มันถนัดใช้อำนาจเอื้อประโยชน์ให้พวกตัวเองจริงๆด้วย แต่วิทย์มันใช้วิธีอะไรในการยึดห้องคอม จนทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันทั้งโรงเรียนแบบนี้ล่ะ ก็เมื่อวิทย์เป็นผู้อนุมัติรายชื่อผู้ใช้ห้องคอม ถ้าวันไหนวิทย์หรือพวกสภานักเรียนต้องการใช้ห้องขึ้นมา มันก็แก้ไขข้อมูลรายชื่อผู้ใช้ห้องคอมเป็นใบใหม่ แล้วอ้างว่าไม่ได้รับเรื่องจอง หรือไม่ก็อ้างว่าให้ชมรมคอมทำกิจกรรมของโรงเรียนแทน ว่าแล้วเชียว ธันวามันก็แบบนี้เนี่ยแหละ แย่ที่สุด ที่อยากจะเป็นประธานนักเรียน เพราะอยากได้ผลประโยชน์แบบนี้แง่ๆ แต่วิทย์อาจจะทำไปเองโดยพลการก็ได้นะ ธันวาอาจจะไม่รู้เห็นด้วย ไม่เกี่ยวกันนี่ ปล่อยเพื่อนทำแบบนี้ โดยไม่ห้ามก็เท่ากับผิดด้วยกันนั่นแหละ แต่ฉันว่านะ เรื่องห้องคอมดังขนาดนี้และยังปล่อยวิทย์ไว้ไม่ทำอะไร แสดงว่าธันวาน่ะรู้เห็นเป็นใจด้วยแน่นอน ผิดกันทั้งคู่นั่นแหละ ตืดตืดตืดอะไร อุ๊ย ขอโทษนะ ขอรับโทรศัพท์แป๊บ เอ๊ะ ไปไหน แต่เราคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีอะไรมากกว่าการกักห้องคอมไว้ใช้กันเองนะ เธอหมายความว่ายังไงอ่ะ ก็เท่าที่เรารู้มา ห้องคอมนั่นน่ะ เป็นที่สุดท้ายที่เอมมี่ทะเลาะกับธันวาก่อนที่เขาจะตายอ่ะ จริงเหรอ อืม ที่พวกธันวาไม่อยากให้ใครเข้าไปในห้องคอม อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะซ่อนอะไรไว้ในนั้นก็ได้ ใช่เหรอ งั้นวิทย์อะ วิทย์มีส่วนทำให้เอมี่ตายมากที่สุดเลยนะถ้างั้นอะ เพราะวิทย์เป็นคนเปลี่ยนอะ <laughs> สรุปรู้แล้วเหรอ ว่าที่ห้องคอมใช้จองไม่ได้เนี่ย ฝีมือใคร นายนี่ตกข่าวตลอดเลย เดี๋ยวสิ ฉันเองก็ด้วย ฉันยังไม่รู้เลย ต้องถามนิวแล้วล่ะ เพราะเรื่องนี้นิวจัดการเองหมดเลย <laughs> จริงดิ สุดยอดเลยนิว แล้วสรุปมันฝีมือใครอ่ะ ฝีมือวิทย์ ใช่แล้ว คนพวกนั้นเป็นคนจัดการรายชื่อคนได้ใช้ห้องคอม พอพรรคพวกจะใช้ห้องคอม ก็ใช้ชื่อชมรมคอมมาอ้าง แล้วยึดสิทธิ์จองห้องของคนอื่น แย่มาก แถมพวกวิทย์ก็อ้างว่าพวกเข็มกลัดแดงชอบจองห้องคอมไปเล่นเกมนอนอู้ ก็เลยไม่ให้จองง่ายๆ บ้าปะเนี่ย ถึงจะจองไปเล่นเกมหรือนอนก็เป็นสิทธิ์ของคนจองหรือเปล่า ใช่ บอกแล้วกฎห้องคอมมันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นสักหน่อย คนจองได้ก่อนแค่นั้นเอง เล่นเกมหรือทำอะไรก็เรื่องของเขา ไม่ใช่มาใช้อำนาจกำหนดการใช้ห้องเองแบบนี้ ถูกแล้วล่ะ ถ้าคนอยากทำงานก็ต้องรีบไปจองให้เร็วกว่าคนเล่นเกมดิถูกปะ จะจองไปทำอะไร มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พวกนั้นจะมีสิทธิ์บอกว่าใครจะได้ใช้ห้องคอม ทุกคนควรได้สิทธิ์นั้นเท่ากัน นั่นสิ เดี๋ยวเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้ แล้วเตรียมแฉมันในงานดีเบตไปเลย ดี ยอดเยี่ยม ถ้ามีข้อมูลนี้เราชนะการเลือกตั้งได้แน่ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะถึงการดีเบตแล้ว ทุกคนมาพยายามด้วยกันเถอะ อ๋อ สรุปจะเก็บไว้ โอเค โอเคเลย จัดไป สู้ๆ สำเร็จ ข่าวธันวาใช้อำนาจสภายึดห้องคอม ดูผลลัพธ์ ไหนเบิ้ง ห้องคอมใช้งานไม่ได้ เรื่องที่ห้องคอมจองยาก มีสาเหตุมาจากสภานักเรียนใช้อำนาจเปลี่ยนสิทธิ์จองห้องเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกตัวเองได้ใช้ห้องคอม โอเคเลย โอ้แล้วแชทเอมี่แม่งอยู่ข้างบนสุดด้วยนะ ทำไงต่อทีนี้ สำเร็จแล้วนะคะ แล้วไปทะเลถลายที่ไหนกันดี สำรวจห้องคอมเหรอ ไม่น่าต้องสำรวจหรอปะ พาวอยากคุยด้วย นนที นนที เด็กที่ไม่ได้ใช้ห้องคอมปะ นลินก็อยากคุยด้วย คุยกับเจนนี่กะ <laughs> คุยกับใครดีวะ ธันวางานเข้าเต็มๆ คุยกับเด็กคนนี้ก่อนแล้วกัน พี่นิวเป็นไงบ้างพี่ สรุปพี่จองห้องคอมได้หรือยังอะผมเห็นพี่เดินไปเดินมาทุกโรงเรียนเลย อ๋อ พี่ไม่ได้จองใช้ห้องคอมหรอก พี่แค่กำลังสืบว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องคอม ทำไมถึงได้มีปัญหาว่าจองไปแล้วแต่พอถึงเวลาดันไม่ได้ใช้เฉยเลยอะ อ้าว ผมก็ว่าทำไมพี่มาสนใจเรื่องที่ผมจองห้องคอมไม่ได้ แล้วพี่ตามสืบได้อะไรมาบ้างอะ ถ้าเราบอกไปอะ ข่าวมันจะออกไปโดยที่วิทย์มันจะได้เตรียมแก้ข่าวหรือเปล่าถ้ามันรู้อะ ตอบอะไรดีอะ แต่ถ้าใช้ในงานดีเบตเหรอ เพื่อนบอกว่าเก็บไว้ใช้ในงานดีเบตอะทุกคน ทำไงดีอะ แล้วแม่งเป็นตัวเลือกให้เลือกด้วย เกิดอะไรขึ้นกับห้องคอม พี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง ขอโทษ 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 แต่ว่า โถ ผมนึกว่ามีอะไรเบื้องหลัง คือเก็บไว้ใช้ในงานดีเบตดีกว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องมันไปถึงหูพวกนั้นน่ะ กลัวว่ามันจะเตรียมอะไรไว้แก้ทัน ถ้าอย่างนั้นผมก็คิดว่าคงเป็นข้อผิดพลาดในการลงชื่อเฉยๆละมั้ง ผมก็คงต้องทำใจไปก่อน ถ้าวันไหนจองเราใช้ไม่ได้ก็ถือว่าซวยไปอะ แล้วก็ขอบคุณพี่นะที่อุตส่าห์ช่วยสืบหาว่ามันมีปัญหาอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าอะ ขอโทษ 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 แต่บางทีไพ่ตายเราก็ต้องเก็บไว้นะคะ สำหรับแอร์คิดว่างั้นนะ อยากคุยกับพราวเหรอ พราวหรือนลิน พราวก็ได้ นิวขอบใจมากนะที่ช่วยกันตามสืบจนจับได้ว่าธันวาอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้อ่ะ ธันวางั้นเหรอ คนทำผิดที่ใช้อำนาจยึดห้องคอมคือวิทย์ไม่ใช่เหรอ เจ้าวิทย์ก็ทำผิดจริงๆนั่นแหละ แต่ต้นเรื่องก็มาจากการที่ธันวาให้อำนาจพวกพ้อง แล้วมีกฎที่เอื้อให้มีคนมาฉวยโอกาส คิดดูสิถ้าเรามีระเบียบการใช้ห้องคอมที่สมเหตุสมผลมากกว่านี้ ปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้น วิทย์น่ะแค่ปลายทางของปัญหา การใช้อำนาจทั้งหมดในทางที่ผิดต่างหาก แต่คนที่ผิดก็คือวิทย์อยู่ดีอะ แต่คนที่ผิดก็คือวิทย์อยู่ดีนะ ถึงจะได้อำนาจดูแลห้องคอม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องหาผลประโยชน์ใส่ตัวนี่ แต่ถ้าเรามีวิธีการจัดการที่ดี ต่อให้ได้คนที่ไม่ดีมาดูแลห้องคอม คนเหล่านี้ก็ใช้อำนาจไม่ได้หรอกนะ พวกธันวาเล่นใช้อำนาจในทางที่ผิดแบบเนี้ย คนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นคนที่เป็นพวกพ้องตัวเองทั้งนั้น แล้วคนอื่นๆก็ต้องโดนเอาเปรียบ ก็ใช่ แต่ว่าคือวิทย์อะผิดก็จริงในมุมมองแอนนะ แต่ธันวาก็ไม่สนอะไรเลยว่ามันปัญหามันจะเป็นยังไง ทั้งๆที่ปัญหามันกระจายทั่วโรงเรียนจริงๆ ทุกคนรู้ แฟนคลับรู้ แต่ธันวาไม่รู้ <laughs> หรือไม่รับฟังอะไรก็ไม่รู้ ถ้าคนแบบนี้ยังได้เป็นประธานนักเรียนอีกนะ จะมีอีกตั้งกี่คนที่ต้องเดือดร้อน นิว เรามาช่วยกันอย่าให้แพ้คนพวกนั้นนะ คุยกับเจนนี่แล้วกัน เหมือนถ้าคุยกับนารินกับ แพลวอะไรนะชื่ออะไรนะลืม เขาจะแบบแค่บ่นเฉยๆหรือเปล่า สรุปเจนนี่บ่นด้วย งง เจนนี่ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ตำแหน่งประธานนักเรียนมันมีอำนาจมากขนาดนั้นเลยเหรอ วิทย์ถึงได้ควบคุมการใช้ห้องคอมได้โดยที่โรงเรียนไม่ทำอะไรเลยอะ ใช่สิ โรงเรียนสหสัมพันธ์วิทยาของเราใช้ระบบให้สภานักเรียนมีส่วนร่วมออกแบบนโยบายและบริหารโรงเรียนได้ อำนาจของสภานักเรียนก็เลยเยอะกว่าโรงเรียนทั่วไป ไล่นักเรียนออกก็ยังทำได้ โอ้โห ทำได้ถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดได้คนไม่ดีมาเป็นประธานนักเรียนไม่แย่หรอ ก็นั่นแหละ นักเรียนทุกคนถึงจริงจังเรื่องนี้ยังไงล่ะ เราต้องเปลี่ยนโรงเรียนนี้ที่โดนปกครองด้วยคนที่สร้างกฎมาอย่างไม่เป็นธรรม เพราะคนแบบธันวา คนแบบนี้ใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วถ้าธันวามีส่วนร่วมกับการตายของเอมี่ ทันทีที่เขาชนะการเลือกตั้ง อาจจะใช้อำนาจประธานนักเรียนไล่คนที่รู้เรื่องของเขาออกก็เป็นได้ เรายอมรับให้เกิดเหตุการณ์นั้นไม่ได้เด็ดขาด นิว เราจะต้องชนะการเลือกตั้งนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นการดีเบตที่จะมาถึงในวันที่ 22 นี้ เราจะต้องชนะเท่านั้น มาช่วยกันเถอะนิว เพื่อเอมี่และทุกคนในโรงเรียนนี้ ได้ เพื่อเอมี่ เหลือคุยกับนัทลิน หรือว่าจะไปทะเลทลาย <laughs> หาเบาะแสอีกเหรอ ไม่หาแล้ว คุยกับนัทลินก็ได้ เผื่อจะบ่นอะไรให้ฟัง ไม่ค่อยได้มาอาคารเรียน2เลยแฮะ นิวว่างหรือเปล่าอ่ะ ขอคุยด้วยหน่อยสิ ได้สิ มีอะไรเหรอนะลิน ถึงเธอจะเพิ่งมาเข้าร่วมกับทีมเรา แต่ฉันว่าฉันเห็นเธอช่วยเหลือเจนนี่อย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะทักษะในการสืบหาข้อมูลต่างๆ ช่วยทีมเราได้มากเลยอ่ะ ทำไมเธอถึงลงแรงช่วยเราถึงขนาดนี้ล่ะ ฉันมีสัญญาที่ให้ไว้กับเจนนี่ ว่าฉันจะต้องช่วยเจนนี่ให้ได้เป็นประธานนักเรียน ส่วนเรื่องเงื่อนไขอื่นๆ ฉันคงยังบอกเธอไม่ได้ อย่างนั้นเองเหรอ ยังไงก็เหอะ ขอแค่เธอช่วยเจนนี่ ฉันก็พร้อมจะสนับสนุนเธอด้วย เพราะว่าฉันยอมให้ธันวาใช้อำนาจในทางที่ผิดแบบนี้ไม่ได้แล้ว ไหนจะเรื่องนโยบายชมรมที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนกันไปหมด มาคราวนี้เป็นเรื่องการยึดอำนาจใช้ห้องคอมตามใจชอบอีก ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือจากฉันแล้วก็บอกฉันได้ตลอดเวลาเลยนะนิว เราเห็นด้วยกับแนวคิดเจนนี่ก็จริง แต่เหมือนหลักๆแล้วอะเราก็ต้องการให้ถึงวันดีเบตแล้วก็เลือกตั้งให้เรียบร้อยเพื่อสืบเรื่องของเอมี่ใช่ปะล่ะ รู้สึกว่า นั่นแหละ <laughs> สำหรับ part นี้นะคะ เราก็ได้สืบหาหลักฐานครบแล้วเนาะ เป็นอย่างที่เราคิดนะคะว่า ชมรมคอมไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย เป็นฝีมือวิทย์ที่เป็นคนเปลี่ยน ชื่อคนอื่นให้กลายเป็นชมรมคอม อ้างว่าชมรมคอมเนี่ยไปใช้ห้องคอมเพื่อให้พวกตัวเองได้ใช้งานนะคะ แต่ธันวาเนี่ยเหมือนต่อให้ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าถ้าการบริหารจัดการเขาดีจริง ยังไงวิทย์ก็ทำอะไรแบบนั้นไม่ได้เนาะ และที่สำคัญคือถ้าวิทย์ทำไปแล้ว ถ้าธันวารู้อะ ธันวาก็ควรจะแก้ไขมันถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่ถูกต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ธันวาก็ยังไม่แก้ไขนะคะ แต่เรายังเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในวันดีเบตให้เจนนี่ชนะนะคะ เพราะว่าถ้าใครรู้เรื่องนี้เนี่ย มันก็ต้องรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมแน่ๆ ก็ไม่อยากเลือกธันวากันหรอกเนาะ <sighs> เอาไว้มาต่อกันใหม่ part หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะ